แพนเค้กกล้วยหอมพิซซ่าของว่างทานเล่นง่ายๆ แถมอร่อยและมีประโยชน์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำเค้กกล้วยหอมพิซซ่าค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีกล้วยหอมค่ะ นมสด เนยสด แป้งแพนเค้ก แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ขั้นตอนวิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำกล้วยหอมค่ะมาบดค่ะ บดให้ละเอียดเลยค่ะ พอเราบดกล้วยหอมละเอียดแล้วนะคะ เราจะพักไว้ค่ะ แล้วเราจะมาเตรียมไข่ใส่ชามค่ะ ตีให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราจะใส่แป้งแพนเค้กค่ะ ถ้าใครไม่มีแป้งแพนเค้กก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็จะตีให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ เมื่อตีให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำกล้วยหอมที่เราบดไว้มาใส่ค่ะ ต่อมาเราใส่นมสดลงไปค่ะ ตีให้เข้ากันและพักไว้นะคะ ต่อมาเราจะมาหั่นกล้วยหอมเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากค่ะ แล้วเราก็จะทาเนยที่กระทะให้ทั่วเลยนะคะ และเราก็จะนำกล้วยหอมที่เราหั่นเป็นชิ้นเมื่อกี้นะคะ มาวางจัดเรียงโรยหน้าค่ะ จากนั้นเราจะนำแป้งกล้วยหอมที่เราผสมไว้นะคะ มาเทราดแบบนี้เลยค่ะ ใช้ช้อนเกลี่ยให้พอดีนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาอบประมาณสักสองนาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วเปิดดูค่ะ แล้วเราก็จะกลับด้านอีกด้านหนึ่งค่ะ เรากลับด้านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะอบต่ออีกสักหนึ่งนาทีค่ะ พอสุกแล้วเราก็นำใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ และเราก็จะได้แพนเค้กกล้วยหอมพิซซ่าหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ เราลองมาหั่นดูนะคะ หั่นเป็นสี่ชิ้นประมาณนี้ค่ะ ลองชิมดูค่ะ มีความนุ่ม เด้ง แล้วก็หอมกล้วยหอมค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไม่ง่ายเลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เอง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นเมนูอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ